กาแฟปั่นหนึ่งแก้วนะคะ ใช้เนสกาแฟนะคะ อาราบิก้าค่ะ ไม่แน่ใจอาราบิก้าหรือโรบัสต้า เดี๋ยวดูซองให้นะคะ ใส่กาแฟสองช้อน สองช้อนครึ่งนะคะ ช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมเข้มหนึ่งช้อนนะคะ ตามด้วยนมนะคะ น้ำแข็งค่ะ กาแฟปั่นนี่เนื้อเขาจะฟูนะคะ เราใส่อัตราส่วนเท่ากับน้ำอย่างอื่น แต่ว่า เอ่อ เวลาปั่นแล้วเนี่ย เราต้องใช้แก้วใหญ่ในการใส่นะคะ ใช้แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เรียบร้อยนะคะ กาแฟปั่นนะคะ กาแฟเป็น บาริสต้านะคะ บาริสต้า
แตงโมปั่น
แตงโมนะคะ รอแป๊บนึง